สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม ImpactAdam ครับผม วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q&A ของเพื่อนๆที่ถามเข้ามาในแต่ละสัปดาห์นะผม จะเป็นไงเราไปดูกันนะผม เริ่มจากสัปดาห์แรกนะครับผมคำถามแรกนะครับ ประตูชัยฝรั่งเศสมีจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของถนน 12 สายมีอะไรบ้าง สายแรกเลยเนี่ย มันจะมีถนนวากอง ถนนออช ถนนฟีรันนะครับผม ถนนชองเซลิเซ่ ถนนมาโซ ถนนดีเอนา ถนนเกลแบร์ ถนนวิกเตอร์อูโก ถนนฟอร์สถนนกองเดเม่ ถนนกาโน และก็สุดท้ายผม ถนนมักมาอองนะ ผมคำถามข้อต่อไปนะผม อยากทราบว่าวิธีการเดินทางไปพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะผมต้องเดินทางยังไงนะฮะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในปารีสนะผมตั้งอยู่บริเวณรูดีริโวลีนะผมในเขตที่ 1 ของปารีสนะผมสำหรับรถไฟใต้ดินเนี่ยให้ขึ้นสายที่ 1 หรือว่าสายที่ 7 นะผม แล้วก็ไปลงที่สถานีปารีสรอยัลมูซีดีโลวีนะผมหรือว่าขึ้นสาย 14 นะผมเพื่อที่จะไปลงสถานีพีระมิดนะผมหากเพื่อนๆขับรถมาเนี่ยก็สามารถนำรถไปจอดได้ที่ลานจอดรถที่ใต้ดินบนถนนอเวนดีรูเจเนอรัลลีมูเนอร์นะผม เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับถามข้อต่อไปครับผม การจะไปท่องเที่ยวต้องไปช่วงไหน เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง และการเดินทางที่ใดสะดวกที่สุดนะครับสำหรับประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเราสามารถไปเที่ยวได้ทุกช่วงปีครับผม เพราะว่าระหว่างฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวเนี่ยอุณหภูมินะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 5 องศาเซลเซียสนะครับผม เมื่อพอเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิเขาจะไต่ขึ้นไปอยู่ที่ระดับประมาณ 16 ถึง 21 องศาเซลเซียสนะครับผม การเตรียมตัวเนี่ยก็คือใส่เสื้อกันหนาวหรือว่าพกร่มไปก็ได้นะครับผม ซึ่งการเดินทางที่สะดวกที่สุดก็คือการเดินทางด้วยเครื่องบินนะผม บินข้ามไปที่ปารีสโดยตรงครับผม ข้อต่อไปครับผม ค่าตั๋วดิสนีย์แลนด์ครับผมที่ปารีสราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าตั๋วเนี่ยแบ่งได้หลายแบบครับผม คือมีแบบ 1 วันและหลายวันครับผม แล้วก็มีทั้งตั๋วที่เข้าชมได้ 1 park กับ 2 park ครับผม โดยตั๋วแบบ 1 วันเนี่ยยังแบ่งได้เป็นอีก 4 แบบนะครับผม ก็คือแบ่งตามวันที่ชมอีก เรียกว่า Mini Magic Super Magic และ Magic Flix นะผม ราคาแบบ 1 park ผมตั้งแต่ 47-70 ยูโรครับผม แบบ 2 park นะผมตั้งแต่ 62-90 ยูโรนะผม ควรสั่งซื้อตั๋วได้ที่หน้าเว็บ Official ได้เลยนะผม แล้วก็สามารถไปยื่นที่หน้าประตูได้เลยครับ สถานที่โมนาโกหากเราเป็นนักท่องเที่ยวธรรมดาคนหนึ่งเนี่ย เราสามารถไปเล่นที่คาสิโนได้ไหมครับผม ขอตอบว่าได้นะผม เพราะมันเป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาอยู่แล้วครับผม นอกจากที่เราจะเข้าไปเล่นคาสิโนแล้วเนี่ย หากว่าเราอ่ะไม่ได้มาเพื่อเล่นการพนันผม มันยังสามารถเป็นสถานที่ที่ไปดูศิลปะต่างๆ ในอาคารได้ผม เช่น ชมการแสดงบัลเล่ต์โอเปร่าหรือว่าเพลงคลาสสิกได้ด้วยนะผม นอกจากนี้เนี่ยเกมที่ให้เล่นนะผมก็จะมีเช่นแบ็ k แจ็คหรือ Texas Hold'em นะผม หรือเกมใหม่ๆเช่นปุนโตบังโกนะผม ซึ่งเป็นบาคาร่าในรูปแบบหนึ่งครับผม เกมพวกนี้เนี่ยจะเป็นการรับรองแขกทั่วไปครับ ต่อไปครับผม เทศกาล Five Week Holiday นะผม เดิมทีแล้วเนี่ยเหตุผลที่มันถูกจัดขึ้นนะเพื่ออะไรนะผม เพื่อให้เป็นการขอบคุณลูกจ้างที่มาทำงานหนักตลอดทั้งปีครับผม โดยเทศกาลนี้เนี่ยเป็นเทศกาลวันหยุดในฝรั่งเศสนะครับผม มันไม่ค่อยมีเหมือนบ้านเรานะผม เขาเลยจัดเทศกาลนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วก็ในช่วงสิงหาเนี่ยมันมีค่อนข้างจะมีวันสำคัญเยอะนะผมเขาก็เลยจัดเทศกาลนี้ขึ้นมาในช่วงเดือนสิงหาขึ้นมานั่นเองนะครับผมสำหรับข้อต่อไปนะผม สถานที่วิหารมงแซงมิเชลครับผมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมภายในปราสาทได้ไหมและสามารถถ่ายรูปสิ่งของได้หรือเปล่าขอตอบว่าสามารถเข้าไปเยี่ยมชมในวิหารได้ครับผมและยังสามารถถ่ายรูปได้ด้วยภายในมงแซงมิเชลเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารพวกเครื่องดื่มเดิมทีเนี่ยมันสามารถนั่งพักทานได้แล้วก็เดินเข้าไปชมวิหารได้ด้วยครับผมและจุดชมวิวอยู่บนยอดเขาเนี่ย มันทำให้เราถ่ายรูปได้สวยมากเนี่ยและเพราะทางเดินของวิหารเนี่ยมันไกลพอสมควรเลยเนี่ยถ้าไปในช่วงกลางวันเนี่ยเราควรจะพกหมวกไปด้วยหรือว่าร่มไปด้วยครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อควรระวังในการไปเที่ยวฝรั่งเศสมีอะไรบ้างวันนี้ก็จะมาบอก4อย่างที่สำคัญนะผมอย่างแรกก็คือการระวังไม่ให้หนังสือเดินทางหายนะผมเราควรจะเก็บไว้ให้มิดชิดก็คือควรถ่ายสำเนาไว้2อย่างนะผมก็คือหนังสือเดินทางหนังสือวีซ่าแยกกันนะผมข้อที่2ของผมก็คือการระวังมิจฉาชีพนะผมที่แอบแฝงเดินทางมากับเรานะผมก็คือเอาง่ายคือว่าอย่าไปสนทนากับพวกคนแปลกหน้าเด็ดขาดครับผมเพราะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอันตรายได้ถ้าจำเป็นเนี่ยก็คือควรระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบเป็นตำรวจนะครับ 3 ไม่แนะนำให้ผู้หญิงเดินทางลำพังครับผมเนื่องจากว่ามันอาจจะสามารถตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ด้วยนะครับผมข้อที่4นะครับผมก็คือหากสงสัยว่ากำลังจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนี่ยขอให้สำรวจทรัพย์สินแล้วก็แยกตัวออกมาเดินทางหาเจ้าหน้าที่ทันทีนะผมซึ่งจะอยู่ในเครื่องแบบนะครับผมหรือเดินเข้าหาร้านค้าที่ใกล้เคียงเพื่อขอความช่วยเหลือเบื้องต้นจากพนักงานนะก็ให้แจ้งตำรวจครับ
Week ที่2ครับคำถามแรกในฝรั่งเศสมีการสั่งอาหารเพิ่มไหมและถ้ามีเราจำเป็นต้องทำอย่างไรในการสั่งอาหารเพิ่มคำตอบที่ฝรั่งเศสเนี่ยในบางครั้งก็จะมีการสั่งเพิ่มอยู่ครับแต่ว่าการเรียกพนักงานโดยการโบกไม้โบกมือแบบบ้านเราอ่ะถือว่าเป็นมารยาทที่ถือว่าไม่ดีมากๆครับแต่จะใช้คำว่า excuse moi หรือ excuse me ในภาษาอังกฤษเรียกพนักงานมาแล้วก็สั่งแทนครับคำถามที่2วัฒนธรรมการกินอาหารกับครอบครัวของคนฝรั่งเศสเนี่ยมีผลดีอย่างไรคำตอบในการรับประทานอาหารร่วมกันภายในครอบครัวของชาวฝรั่งเศสเพื่อพูดคุยและเล่าปัญหาหรือเรื่องราวชีวิตของพวกเขาให้ได้ฟังกันและยังสร้างความสนิทสนมให้คนในครอบครัวทำให้มีความผูกพันและใกล้ชิดกันพูดง่ายๆก็คือการกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนั่นเองครับคำถามที่3ชาวฝรั่งเศสเนี่ยมักมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันบนโต๊ะอาหารเรื่องอะไรที่ชาวฝรั่งเศสจะไม่ค่อยคุยกันครับคำตอบการคุยแลกเปลี่ยนบนโต๊ะเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวฝรั่งเศสมีส่วนร่วมกันเป็นระยะเวลามาอย่างยาวนานครับแล้วก็ในบางมื้อเนี่ยก็จะใช้เวลา8ชั่วโมงครับเรื่องพูดคุยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการถามความเป็นอยู่เรื่องการงานแต่ส่วนใหญ่จะไม่ถามเรื่องส่วนตัวถ้าไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันครับแล้วก็ beef bourguignon เนี่ยมีต้นกำเนิดจากอะไร beef bourguignon หรือสตูเนื้อไวน์แดงเป็นอาหารสัญชาติฝรั่งเศสที่ถูกคิดค้นขึ้นมาในศตวรรษที่ 19 ด้วยการนำไวน์แดงจากแคว้นเบอร์กันดีมาตุ๋นกับเนื้อและผักต่างๆเพื่อเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมในสมัยโบราณเนื้อสัตว์ส่วนมากเนี่ยจะเหนียวจึงต้องหมักด้วยไวน์แดงและเคี่ยวตุ๋นจนเปื่อยครับชาวบ้านเนี่ยจึงหมักเนื้อกับไวน์แดงไว้คืนหนึ่ง แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยจะนำมาใส่ภาชนะทนไฟหนาๆครับ แล้วก็อบในเตาอบคำถามที่ 5 การเรียกมารับประทานอาหารที่โต๊ะอาหารนอกจากคำว่า à table เนี่ย แล้วมีคำอื่นอีกไหมคำตอบก็จะมีคำว่า inviter à manger ใช้คำนี้แทนได้ซึ่งแปลว่าการชวนกินนั่นเองครับ คำถามที่ 6 รสชาติหรือชนิดของอาหารฝรั่งเศสส่วนใหญ่แล้วเป็นแบบไหน ตามร้านอาหารทั่วไป เช่นแบบของไทยจะอาหารตามสั่งเป็นข้าวกับอาหารรสจัดจ้านอะไรแบบนี้คำตอบอาหารฝรั่งเศสก็เหมือนอาหารทุกๆชาติที่มีอาหารพื้นบ้าน จะเน้นหนักไปที่สตูรสชาติจะมีรสชาติอ่อนไม่จัดจ้านนัก แต่เน้นไปที่การชูวัตถุดิบจำพวกเนื้อต่างๆ จะมีการใช้ไวน์เป็นส่วนผสม เช่นไก่ตุ๋นไวน์แดงสตูเนื้อเบอร์กันดีเป็นต้นครับ เมนูซุปหัวหอมนิยมกินในช่วงอาหารมื้อไหนคำตอบจริงๆแล้วซุปเนี่ยเป็นอาหารประจำในเมนูอาหารตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันหรืออาหารค่ำหนึ่งในนั้นคือซุปหัวหอมใหญ่ที่รสชาติดี รับประทานง่าย ไม่เลี่ยน เป็นจานอุ่น เครื่องช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และไม่เป็นหวัดง่าย ยิ่งเมื่อทานคู่กับขนมปังอบชีสเนี่ยก็ยิ่งเข้ากันครับ แล้วก็จะนิยมทานกันมากในช่วงฤดูหนาวเพื่อร่างกายอบอุ่นครับ
ต่อไปเป็นคำถามจากสัปดาห์ที่ 12 นะครับ ข้อแรกทำไมกระโปรงถึงต้องมีการรั้งไว้ด้านทั้งสองข้างด้วย โอเคครับคำตอบก็คือว่า เพราะว่ากระโปรงของผู้หญิงเนี่ยมีหลายชั้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากนะทำให้ต้องมีการยกหยากแล้วก็รั้งไว้ทั้งสองข้างเพื่อไม่ให้หลุดลงไปครับ ข้อ 2 ถ้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงมหาวิทยาลัยที่ฝรั่งเศสจะแต่งตัวกันยังไงครับ ก็คือว่าถ้าเป็นช่วงฤดูอย่างที่บอกก็คือว่า ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวเนี่ยส่วนใหญ่วัยรุ่นที่มีการเรียนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีการใส่เสื้อผ้าจำพวกเสื้อเชิ้ตไม่ก็เสื้อแจ็คเก็ตไปเลย แล้วก็รองเท้าอาจจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับเพื่อไม่ให้อุณหภูมิในตัวสูงหรือต่ำเกินไป เลยเลือกที่จะสวมแจ็คเก็ตแล้วก็สวมกางเกงขายาวออกไปข้างนอกครับแล้วก็อาจจะแล้วแต่บางคนด้วยบางคนที่อาจจะชอบอากาศเย็นสบายนะครับข้อ3นะครับทำไมแต่ละยุคของชาวฝรั่งเศสถึงมีการเปลี่ยนแปลงการแต่งกายไปเรื่อยๆนะครับก็เพราะว่าในชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยุคตามสมัยอยู่เสมอพวกเขาเลยคิดค้นแฟชั่นเพื่อให้ทันสมัยขึ้นมาตลอดเวลานะครับข้อ4นะครับเสื้อ surcoat ของผู้ชายเนี่ยคือเสื้อผ้าแบบไหน คำตอบก็คือว่าเสื้อ surcoat เนี่ยเป็นที่นิยมกันแล้วก็มีลักษณะเป็นทรงหลวมๆนะครับ คล้ายเอี้ยมเด็ก แล้วก็ตัวยาวด้านข้างจะโค้งลงมาเผยให้เห็นแนวสะโพก แล้วก็มีการซับในด้วยเสื้อขนสัตว์นะครับเสื้อ surcoat เวลาจะใส่เนี่ยจะมองเห็นชุดชั้นใน ที่เรียกว่า cot hardaye นะครับมีลักษณะรัดรูปผ่ากลาง แขนยาว กระชับติดกระดุมที่แนวข้อศอกถึงนิ้วก้อยประมาณ ศตวรรษที่ 15 เนี่ยเสื้อ surcoat เริ่มหมดความนิยมลงมาแล้วครับแล้วก็ใช้เสื้อ salope แทนนะครับ
คำถามครับผมรองเท้าม้าของฝรั่งเศสเนี่ยมีรูปร่างแตกต่างกับรองเท้าม้าของเนเธอร์แลนด์ไหมครับมีความคล้ายคลึงกันครับแต่แค่ยกเว้นรองเท้าของผู้หญิงที่จะมีหัวแหลมออกมาครับ คำถามถัดมาครับผม bodice กับ stomacher เนี่ยมันคืออะไรครับผม bodice เนี่ยก็คือเสื้อท่อนบนของสตรีครับผมหรือเสื้อรัดรูปนั่นเองครับผมส่วน stomacher เนี่ยก็คือแผลระดับหน้าอกเป็นแผลสามเหลี่ยมที่ใช้ปิดหน้าของเครื่องแต่งกายครับของสตรีหรือเสื้อรัดรูปนั่นเองครับผมแผงประดับหน้าอกเนี่ยอาจจะทำด้วยกระดูกที่เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องรัดรูปครับ ชุดประจำชาติของชาวฝรั่งเศสในยุคบาโรกในส่วนของผู้หญิงเนี่ยในการแต่งกายเนี่ยมีการบ่งบอกหรือแบ่งแยกชนชั้นกันไหมครับ มีให้เห็นชัดครับผมมีการตกแต่งที่ลูกไม้ที่แตกต่างกันออกไปครับผมในส่วนของชุดผู้หญิงชนชั้นสูงเนี่ยก็จะตกแต่งที่มีดูความสดใสแล้วก็ตกแต่งที่มีลูกไม้ที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นเป็นพิเศษครับผมแล้วก็ในส่วนชนชั้นที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยก็จะไม่ติดลูกไม้ในการตกแต่งอะไรมากมายครับผมแล้วก็จะไม่มีค่อยมีสีสันหรืออะไรมากมายครับผมเป็นธรรมดาครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นคำถามที่เกี่ยวกับระบบขนส่งสาธารณะและก็สาธารณสุขของประเทศฝรั่งเศสนะคะคำถามแรกค่ะ เพื่อนๆถามมาว่าถ้าเป็นต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยว แนะนำการเที่ยวแบบไหนสะดวกที่สุดและประหยัดงบที่สุดค่ะ เราขอตอบเลยนะก็คือระบบขนส่งสาธารณะค่ะ คำถามที่2นะคะ เพื่อนๆถามมาว่าห้องน้ำในฝรั่งเศสมีมากน้อยแค่ไหนถึงได้มีคนต่อคิวรอเข้ากันเยอะค่ะ ค่ะ เป็นเพราะห้องน้ำนะคะ สาธารณะของประเทศฝรั่งเศส ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในสถานที่ที่สำคัญค่ะ และมีคนพลุกพล่านเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะ เช่นสวนสาธารณะหรือใกล้กับสถานีรถไฟเป็นต้นค่ะ เหตุที่คนต่อคิวเข้ากันเยอะสาเหตุก็อาจจะเกิดจากทั้งชาวฝรั่งเศสเองกับนักท่องเที่ยวเองด้วยค่ะ ที่มาเที่ยวบริเวณนั้นซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ข้อที่3ค่ะ เพื่อนๆถามมาว่าทำไมประเทศฝรั่งเศสถึงต้องเก็บเงินค่าห้องน้ำสาธารณะด้วยคำตอบนะคะก็คือห้องน้ำในฝรั่งเศสเป็นห้องน้ำที่มีคนดูแล และต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลค่ะ และทำความสะอาดตลอดเวลาทำให้มีค่าใช้จ่ายในการบริการนะคะ คำถามที่4นะคะ ถามว่าอยากทราบว่าสนามบินปลายทางในเมืองสำคัญจากสนามบินที่ปารีสมีกี่สถานี และมีที่เมืองไหนบ้าง และเมืองไหนที่คนนิยมบินไปลงกันมากที่สุดค่ะคำตอบนะคะมีหลากหลายสถานีมากเลยค่ะ ตัวอย่างเลยก็ได้แก่สนามบินปารีสโบเวเมืองโบเวลนะคะ แล้วก็สนามบินลูเอนเมืองลูอองค่ะ แล้วก็สนามบินปารีสออรีเมืองปารีสนะคะ เป็นต้นค่ะ เมืองที่คนนิยมบินไปมากที่สุดก็คือปารีสค่ะ คำถามที่5นะคะ ถามว่าค่าโดยสารแท็กซี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่ คำตอบนะคะ ค่าแท็กซี่เริ่มต้นจ่ายประมาณ 2 ยูโร หรือประมาณ 78 บาท แต่ว่าถ้ามากัน 4 คนนะคะ จะต้องจ่ายเพิ่มอีก 2.6 ยูโรค่ะ หรือประมาณ 101 บาทนะคะ คำถามที่ 6 คำถามสุดท้ายนะคะ ถามว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวที่ฝรั่งเศสจะได้รับการรักษาแบบแผนไหนนะคะคำตอบก็คือจะได้รับการรักษาแบบแผนเสริมค่ะ เพราะจะมีบริษัทประกันเป็นคนออกให้นะคะ แต่ถ้าอยากทำแบบคุ้มครองมากที่สุดก็สามารถทำแบบเพิ่มเติมเสริมได้ค่ะ ซึ่งจะเป็นส่วนของประกันสุขภาพเสริมค่ะ